เดียวกับใหม่ขอเสียงหน่อยค่ะ โอ้ถ้างั้นคงเข้าใจใหม่ขออนุญาตทานน้ำสักนิดนึงนะคะ วันนี้เรารู้ไหมคะว่าเราจะได้ไป งาน Wednesday Song กับเขานะคะ แล้วก็ทราบมาว่าไม่ได้เป็นการจัดเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ฉะนั้นวันนี้ถ้าไม่สวยไม่กล้าออกจากบ้านแน่นอนนะคะ บัตรต้องพันกว่าแน่ ก็แม้เมื่อกี้เสียงดังมากนะคะเพราะบอกว่าใครอายุเท่าใหม่ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลที่รัก ฮัลโหลค่ะ สุดท้ายก็หน้าคุ้นๆกันหมดเลยนะคะ ดูแล้วดูอีก ดูแล้วดูอีก จริงๆทุกวันนี้ที่อยู่ได้ไม่ใช่เพราะเสียงนะคะ เป็นเพราะหุ่นและหน้าตาจริงๆค่ะ คือหุ่นแบบนี้แหละค่ะ ประชาชนเลยอภัยว่าเอาเฮ้เอากันมาหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ วันนี้ Wednesday Song นะคะ อยากจะย้อนวันวานนะคะ เมื่อกี้ก็ไปถึงไม้ม้วนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ก็อยากจะบอกเลยเพลงยุค สมัย 90 เนี่ย ฝนตกแดดออกอกหัก ช้ำรักอะไรใดๆ เราก็จะมีเพลงที่เป็นโลโก้ ถูกไหมคะ มาแบบ standby สำหรับตัวเรา บางคนก็ฟังเพลงพี่หนุ่ยอำพล บางคนก็ฟังเพลงพี่แอดคาราบาว ใดๆ ส่วนใครถ้าฟังเพลงใหม่ เพลงต่อไปต้องร้องด้วยกัน กรี๊ดอย่างนี้ต้องลองด้วยนะคะ ชั้นสองด้วย นานหรือยัง อาจจะดูว่ามันนาน ผ่านมานานล่วงเลยไป อาจจะดูว่าหัวใจของฉันมันชินและชา ดูไม่เป็นทุกข์เหมือนไม่เสียใจเหมือนคนไม่มีน้ำตา อาจจะดูว่าดีกว่าจากวันนั้น อาจจะดูเหมือนแข็งแรง แรงกว่าวันที่เธอไป อาจจะดูเหมือนลืมง่ายคล้ายๆไม่มีอะไร เจ็บปวดรวดร้าวและทรมาน เมื่อรู้ว่าไม่มีใคร ความเหงากับความว่างเปล่าว่ารักเพียงใด เมื่อต้องคอยแต่คนที่ไม่มีวันกลับมา ที่สุดของแจ้ก็คุณนี่แหละ รักที่สุด ข้างหลังส่งเสียงมาด้วยนะครับร้องได้มา เธอรู้หรือเปล่า ความเหงากับความว่างเปล่าว่ารักเพียงใด สมัยก่อนก็ทานพาราเซตยาเขียวอะไรก็ทานเข้าไปนะคะ ทาลีนอลทิฟฟี่อะไรก็ทานสมัยเนี้ย เปลี่ยนไลน์เปลี่ยนเบอร์โดยเฉพาะเบอร์บัญชีเปลี่ยนซะ นะคะ รีบเปลี่ยนเลยนะคะเดี๋ยวมาโอนให้เขาหรืออะไรใดๆนะคะก็ Facebook IG เปลี่ยนให้หมด ไม่ต้องการการติดต่ออีกตลอดไปค่ะชัตดาว เมื่อต้องคอยแต่คน ที่ไม่มีวัน กลับ มา สุดยอดที่รักอ่ะต่อไป ฉันไม่มีอะไรต่อรอง ก็เพียงจะร้องขอความเห็นใจไม่ได้ยินข้างหลังเลยครับ ฉันไม่มีหนทางอื่นที่ทำได้ เพียงให้ฉันพูดสักคำ หากว่าเธอจะไปว่า หากให้คนคนหนึ่งต้องรับกรรม แต่เพียงผู้เดียวเอ้า อยากเดินแยกทางอย่าจากฉันไป จากเธอสักคน หากเธอเห็นใจอย่าจากกันเลย อย่าทำฉันเลยสงสารฉันนะ ขาดเธอสักวันคงทนไม่ได้ หากเธอเห็นใจจากกันเลย โบกไว้ด้วยกันที่รักโบกไว้ด้วยกันครับ เพลงนี้นะครับสำหรับเศรษฐกิจยุคนี้เลยครับ ถ้าจำได้จำได้เบอร์เอ่ย เหนื่อยล้ามาเท่าไร หัวใจต้องสู้มาร้อยพันปัญหาต้องสะสางไป ว่าได้แต่หวังไว้ว่าเธอ ช่วยไหมครับ แล้วเธอก็กลายกลับทำเหมือนเดิม ว่าแบกมันไว้จนเป็นป่าไม่ได้ยินเลยที่รัก เส้นสุดท้ายที่มันห่างโอ้ ใจฉันทานไม่อยู่ ไม่อยากเห็นไม่อยากรู้ หมดแรงจะทำเรื่องใด หมดแล้วกำลังใจ โย่ พี่ช้างครับโอสคาร่าครับ ข้างบนไม่แผ่วนะคะ ไปแล้วเธอจะแบกโอ้แบกมันไว้จนเป็นป่าว่าไงครับ เธอกลับเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่มันหนัก ใจฉันทานไม่อยู่ ไม่อยากเห็นไม่อยากรู้ หมดแรงจะทำเรื่องใด หมดแล้วกำลังใจ ยังไหวไหมครับข้างล่างขอมือหน่อยโอ้เฮ้ โยกตรงกลางด้วยที่รักข้างบนด้วยซ้ายขวา ดอกไม้ที่เห็นว่ามันดูสวยมาใส่แจกัน ได้ถามมันไหมว่าโดนบังคับหรือสมัครใจ มีคนที่พรากมันมา อำลากิ่งก้านใบ และสุดท้ายมาร้องไห้บนแจกัน ร้องได้เปล่า แต่ฉันก็รู้ว่าเธอก็รักก็ห่วงเท่าไร เท่าไหร่คะ ให้หันทางไหนก็มีเธอชี้คอยบอกกับฉัน ใจจริงก็รักเธอ แต่ว่าใจมันทนทำตามบอกใครไม่ ฉันเคยเหนื่อยใช้ชีวิตหนักมีรักอยากให้ผ่อนคลายอยากให้รักฉันอยากให้เป็นฉันจริงๆอยากทำให้เป็นใครๆรักเธอมากรักเธอมากที่สุดแต่มันก็ต้องเปลี่ยนไป วันนี้ฉันจะจากไปฉันขอไปเป็นตัวเอง ฉันเคยเหนื่อยใช้ชีวิตหนัก อยากทำให้เป็นใครๆ แต่มันก็ต้องเปลี่ยนไป วันนี้ฉันจะจากไปฉันขอไปเป็นตัวเอง จากนี้และวันต่อไปฉันขอไปเป็นตัวเอง